สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ที่จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 17 กันยายนนะ และการย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้จะมีจุดเด่นจุดพิเศษค่ะ นั่นก็คือเมื่อย้ายมาแล้วเขาจะมาทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ จะย่อมส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีนะคะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะ และในครั้งนี้ในวันที่ 17 กันยายนนะคะ ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้โคจรมาอยู่ที่เรือนสุภะค่ะ จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมปี 65 ก็กินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มนะคะ การที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้ได้เล็งไปยังดาวพระพฤหัสที่อยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวสองดวงนี้ทำมุมเล็งกัน คุณจะมีโชคจากการเดินทางเข้ามา คุณจะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา แต่ต้องระมัดระวังนะ สมัยต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่า ถ้าดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าปกติ ถ้าดาวพระอาทิตย์โคจรเดินหน้าปกติ แล้วทำมุมเล็งกันจะยิ่งส่งผลดีค่ะ แต่ในขณะนี้ดาวพระพฤหัสเขากำลังโคจรวิปริตคือเดินถอยหลังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น อิทธิพลหรือว่ากำลังของดวงดาวมันก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้ อาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีการติดขัดเกิดขึ้นบ้าง หรืออาจจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเกิดขึ้นบ้าง คุณจะต้องดูให้ดีนะ ต้องใช้สติต้องใช้เหตุและผลในการดำเนินชีวิตอยู่ค่ะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเดินทาง ใครที่เป็นชาวมังกรนะคะ จะต้องเดินทางไปอบรมไปสัมมนา เดินทางไปพบปะลูกค้า เดินทางไปเพื่อเจรจาไป present งาน อันเนี้ยจะมีมุมที่ดี แต่อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะดาวพระพฤหัสโคจรถอยหลัง แต่อาจจะมีคู่แข่งหน่อยประมาณนี้ค่ะ แต่อาจจะมีคนไม่หวังดีเข้ามาทำให้คุณอึดอัดใจหน่อย คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ได้ราบรื่น อารมณ์จะเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าสำเร็จไหมมีเกณฑ์สำเร็จเกิดขึ้นค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ใครที่ทำงานประจำ ใครที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะ หรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสที่ดีต่อตัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูนะคะ เขาอาจจะป้อนงานให้คุณ หรือเขาอาจจะส่งเสริมผลักดันคุณในบางเรื่องเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรควรจะยึดคำว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด นั่นก็หมายความว่าให้เชื่อฟังคำแนะนำของผู้ใหญ่ หรือคุณจะตัดสินใจทำอะไร คุณจะลงมือทำอะไร ก็พยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณไว้ใจแบบเนี้ยก็จะมีมุมที่ดีเข้ามานั่นเองค่ะในระยะนี้นะคะ สมัยต้องบอกเลยว่า ดวงดาวที่กำลังโคจรอยู่นะคะ มีดาวหลายดวงที่ทำการโคจรวิปริต ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสอย่างที่บอกไป ดาวพระเสาร์และดาวพระพุธที่กำลังโคจรวิปริตอยู่ในขณะนี้ อีกไม่นานดาวมฤตยูก็จะโคจรถอยหลังหรือโคจรวิปริตด้วยนะคะ อิทธิพลการโคจรถอยหลังของดาวหลายดวงในครั้งนี้ มันทำให้ชีวิตของพวกเราทุกคนเกิดอุปสรรค เกิดการติดขัด หรือว่ามีความล่าช้าในบางเรื่อง หรือว่า เอ๊ะ ยังไม่ไปถึงไหนเลย ยังไม่ค่อยก้าวหน้าเลย ค้าขายยังไม่โฟลว์เลย มันมีหลากหลายอารมณ์ที่จะเกิดขึ้น เพราะต้องอธิบายว่าดาวหลายดวงนั้นทำการโคจรถอยหลัง เกิดภัยพิบัติตรงนั้น เกิดเรื่องราวตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยังไม่ได้มีความสบายอกสบายใจเต็มที่ เต็มร้อยสักเท่าไหร่ ก็ขอให้รู้ไว้ว่ามันเป็นอิทธิพลจากดวงดาวด้วย แต่อย่าหมดกำลังใจค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แม้ว่าดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณจะโคจรถอยหลัง คุณก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจสิ่งต่างๆนานาให้เป็นไปตามเหตุและผล และต้องตั้งอยู่บนความถูกต้อง ตั้งอยู่บนศีลธรรมอันดีนะคะ การงานใดที่คุณจะต้องทำ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆจะมีมุมที่ดี การงานใดที่เกี่ยวข้องกับการกุศล การงานใดหรือว่ากิจกรรมใดที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญ จะมีมุมที่ดีนะคะ ทำด้วยจิตใจที่มันเปี่ยมล้น ทำด้วยจิตใจที่เต็มใจทำ อันเนี้ยจะเห็นผล คือเป็นจังหวะที่คุณทำคุณขึ้น ทำคุณกับคนก็ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรพยายามทำความดีไว้ในช่วงนี้นะคะ แล้วความดีจะส่งผลต่อตัวคุณ กลับมาที่เรื่องของการงานเมื่อสักครู่สมัยบอกว่าถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ ถ้าเกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาสื่อสาร อันนี้จะบังเกิดผลที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เล็งกับดาวสหัชชะนั่นก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเอง จะเกื้อกูลในเรื่องของการติดต่อการเจรจาสื่อสารทุกรูปแบบการเดินทางนะคะ การเจอคนหมู่มากทำให้คนหันมาฟังคุณ คุณสามารถที่จะพูดโน้มน้าวจิตใจผู้คนได้ นะคะหรือให้เขาโอนเอียงมาทางคุณได้แล้วแต่ลักษณะงานเลยอันนี้จะไม่พูดโดยภาพรวมนะคะมันจะมีมุมที่ดีนะแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็ยังมีอยู่ค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวมรณะมรณะเมื่อโคจรมาเข้าเรือนสุภะซึ่งสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าจะจำเพาะเจาะจงไปก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายคุณต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพศหญิงแต่บุคลิกห้าวบุคลิกเขาคล้ายๆผู้ชายแบบเนี้ยก็ได้นะคะหรือไม่เช่นนั้นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะต้องดูแลให้ดีหรืออาจจะเป็นลักษณะของการขัดแย้งกันพูดจาไม่เข้าหูกันทะเลาะกันบ่อยหรือว่าไม่ค่อยจะถูกชะตาเนี่ยมันมีได้หลายเหตุผลที่จะเกิดขึ้นไม่พอเท่านั้นค่ะช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังคนทำให้คุณเสียชื่ออาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีอาจจะมีญาติเก่าๆมาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินอาจจะมีคนเก่าๆที่ไม่เคยติดต่อกันนานแล้วมาขอความช่วยเหลือบางอย่างนะอาจจะมีญาติทำให้คุณเดือดร้อนอาจจะมีญาติทำให้คุณหนักใจอาจจะมีเพื่อนทำให้คุณหนักใจแบบนี้ก็ได้ในระหว่างนี้นะคะดาวมรณะที่โคจรมาอยู่ในเรือนสุภะมันค่อนข้างที่จะมุ่งเป้าตรงไปที่ผู้ใหญ่และคนนั้นเป็นญาติของคุณที่เขาจะทำให้คุณอึดอัดใจทำให้คุณรู้สึกผิดทำให้คุณ เครียดหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่คุณจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเขาหรือมีปัญหาบางอย่างที่เขาทำให้คุณเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามทำบุญนะเกี่ยวกับวัดวาอารามเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เล็งกันกับดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสเป็นตัวแทนของวัดวาอารามพระภิกษุสามเณรก็ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้หรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้หรือทำบุญเกี่ยวข้องกับการศึกษาอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามอยากจะให้หมั่นทำบุญเพื่อสะสมแต้มบุญนั่นเองนะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ